สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาแจ้งสิทธิ์เกี่ยวกับพี่น้องที่มีบัตรทองหรือว่าบัตร30บาทรักษาทุกโรคนะครับเริ่ม 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ซึ่งพ่อแม่พี่น้องที่มีบัตรทองควรที่จะรู้เมื่อวานนี้ 28 มกราคม 2565 นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังจากการประชุมหารือร่วมกับนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์จิตซึ่งท่านเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขและก็นายแพทย์จเด็จธรรมทัชอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าทางสปสช.นายแพทย์สุรศักดิ์กันตชูเวชศิรินายกสมาคมโรคไตแห่งประเทศและก็นายธนพลดอกแก้วนายกสมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยถึงการเพิ่มทางเลือกการฟอกไตด้วยเครื่องโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ว่าจากการลงพื้นที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดพบผู้ป่วยโรคไตที่ได้รับความเดือดร้อนจากการฟอกไตด้วยเครื่องนะครับซึ่งก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มครั้งละ 1,500 บาทบางรายต้องฟอกไตสัปดาห์ละ 3 ครั้งทำให้เกิดภาระครอบครัวแล้วก็อาจต้องกู้เงินมารักษาตัวเองจึงได้มีการร่วมประชุมหารือกับทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขและก็เลขาธิการทางสปสช.ร่วมกันดูแลผู้ป่วยให้มีความครอบคลุมการรักษาทั้งหมดไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ป่วย วันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ใกล้จะถึงนี้นะครับผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่มีสิทธิ์บัตรทองสามารถจะเลือกวิธีการฟอกไตได้ฟรีนะครับตามมติของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำหรับแนวทางปฏิบัติของผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าต้องได้รับการฟอกไตซึ่งก็แบ่งออกเป็นข้อที่ 1 ผู้ป่วยรายเดิมก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ล้างไตผ่านช่องท้องหากต้องการเปลี่ยนมาใช้วิธีฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมปรึกษาแพทย์ที่รักษานะครับแล้วก็เข้ารับบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมตามที่แพทย์แนะนำโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่เกิน 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ส่วนผู้ป่วยที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหลังจาก 1 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นต้นไปรับบริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายซึ่งก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดจากหน่วยบริการที่ดูแลท่านได้โดยตรงข้อที่ 2 ผู้ป่วยรายใหม่ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นต้นไปเมื่อได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าต้องเข้ารับบริการบำบัดทดแทนไตแพทย์และผู้ป่วยจะตัดสินใจร่วมกันเพื่อเลือกวิธีการบำบัดทดแทนไตที่เหมาะสมกับผู้ป่วยมากที่สุด ซึ่งผู้ป่วยมีทางเลือกนะครับไม่บังคับให้ใช้วิธีล้างไตผ่านช่องท้องเป็นทางเลือกแรกอีกต่อไป กรณีผู้ป่วยสมัครใจฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม แพทย์ก็จะส่งตัวผู้ป่วยนะครับไปเข้ารับบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ที่หน่วยบริการที่เหมาะสม ซึ่งผู้ป่วยเดินทางมาฟอกไตสัปดาห์ละไม่เกิน 3 ครั้ง ที่สำคัญฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเบอร์โทร 1330 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่นำมาแจ้งมาบอกมากล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ